ไก่ลอยฟ้า
อะไรนะเปิดรายการก่อนจะคืออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะอ๋อติดไม่ใช่
แปลกใหม่ใหญ่นะ จะแหก สงสารตากล้องเขา
ขอโทษที่ค่ะคุณผู้ชมคือว่าอันเลอะมากๆคือร้านนี้เนี่ยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆไง
จะบินเหรอ
ดีใจดีใจหนูว่าหนูว่าไก่หรือม้าเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะอะไรแบบนี้เพราะว่าเราได้มากินอีกแล้ว
ค่ะ ใช่
แล้วก็ร้านนี้เห็นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเพราะว่าไปออกรายการตามไปดูรายการเอ่อ
เยอะแยะเลย
เนื้อไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นแย่หมด
ไม่ทำเลยแต่จะร้องทำไมเนี่ยพอแล้ว
เอ อ โอเคคุณผู้ชมคะเริ่มเลยสาระอีกแล้ววันนี้พาคุณผู้ชมค่ะมาดูไก่ลอยฟ้า
มันลอยยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมาเคยดูรายการแต่ว่ามันลืมไปแล้วมันยี่สิบกว่าปีแล้วอะ ร้านนี้ร้านนี้ยี่สิบเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชมแต่ว่ายังโด่งดังอยู่แล้วก็ต้องบอกว่า
วาย ค่ะ
รายการที่มาถ่ายที่นี่เนี่ยมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
ค่ะ
สองร้อยรายการได้อะ
เรานี่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นอันดับที่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าได้
เราเดี๋ยวรอดูว่า
อืม
อันดับที่เท่าไหร่แต่ว่าคุณผู้ชมคะตอนนี้เข้าไปด้านในดีกว่าค่ะเพราะว่าแบบอยากเห็นแล้วนะบอกว่านอกจากโยนไก่ลอยฟ้าเนี่ยเขายังมีโยนอะไรนะมะนาว
ค่ะ มะนาวแล้วก็ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดอะไรแบบนี้ทำได้ไงอ่ะ
เนาะ
อยากรู้ไปแล้วค่ะไก่ลอยฟ้า
บินไปบินไปเร็ว
วันนี้อารมณ์ดีกันสุดๆเลยนะครับสองสาวมาเยือนร้านกระท้อนไก่ลอยฟ้าทั้งทีก็ต้องเตรียมตัวมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของที่นี่อย่างนี้แหละครับเพราะกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีของที่นี่ได้สร้างทั้งความสุขความอร่อยให้ลูกค้ามามากมายที่นี่คือต้นตำรับของอาหารลอยฟ้าที่ทั่วโลกให้การยอมรับ confirm ได้จากจำนวนของรายการที่มาเยี่ยมเยียนโอ้โห แบบนี้แปลกใหม่ใหญ่ดังไม่พลาดแน่นอนครับและผมก็มั่นใจว่าสองสาวของผมต้องหาเป็นอันดับต้นๆถ้าไม่เชื่อไปติดตามกันเลยครับ
ก็เดี๋ยวสั่งอาหารเลยดีกว่านะเข้ามานั่งแล้วแล้วก็เลือกโต๊ะนี้เนี่ยบรรยากาศก็ดีด้วยนะที่นี่วันนี้แล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใส
อ่าใช่ ใช่
อย่าอย่าตกนะ อย่าตกนะ
อะไรน่ากินบ้างอ่ะแนน
งั้นว่าไก่ลอยฟ้ายังก็ต้องสั่งใช่ไหมล่ะเอามาสัก
อุ๊ยอันนี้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 
อะไร
อะไรนะเมื่อกี้อะที่เมื่อกี้เห็นป้ายแวบๆอ่ะสั่งดิสั่งดิ
ครับ
สั่งเลยโอเค
อ่ะ
ไก่ลอยฟ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็
แนนค่ะ
เอ้าจริงเหรอสวัสดีค่ะขอโทษไม่บุคลิกดีไงแต่ว่าเดินมาจังหวะหนูเปิดเมนูอยู่ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ครับครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะแขกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเรื่องไก่ลอยฟ้าดีกว่า
ได้ครับได้ครับ อ๋อได้ครับ
อืม
ไก่ลอยฟ้ามันคือยังไงคะก็โยนแล้วก็รับแบบใช้มือรับอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช้ใช้ปากรับ
ใช้ปากใช้หมวกใช้มือรับครับ
นี่หนูพูดเล่นใช้ปากรับจริงๆด้วย
ใช้ปากรับไก่อะนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้จะได้เห็นไหมคะ
ได้เห็นครับได้โชว์ครับ
โอเค
จากนั้นก็ยังจะมีส้ม มะนาวแล้วก็ ลูกผลเล็กกว่าอีกครับ
ไก่ก็ยากแล้วนะคะ
ส้มจี๊ด บนจักรยานล้อเดียวครับ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเขาบอกนี่ไงที่บอกนะมีมะนงมะนาวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ไม่จริงหนูไม่เชื่อหรอกรับได้ไง
ต้องลองดูครับ
อ่ะ
ใกล้ๆละติ
ลองกินด้วยหิวแล้ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนั่งนั่งคุยดีกว่าค่ะเราก็นั่งมาให้แขกยืนเยอะมาก
กินด้วยนะครับ
มานั่งคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราวดีกว่านะคะสวัสดีแขกเป็นทางการอีกครั้งด้วยค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
คุณธงชัยนะคะเป็นเจ้าของร้านกระท้อนไก่ลอยฟ้า
อืม ค่ะ
กระท้อนคืออะไรคะ
เป็นผลไม้ไทยครับ
<laughs> แล้วทำไมต้องเป็นชื่อร้านด้วยอ่ะ
มันเป็นผลไม้ไทยที่หาทานยากเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าอยากจะสื่อให้เห็นว่าร้านเราเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่หายากแต่ว่าเป็นของดีๆ
อืม
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เคยใช้ชื่อนี้มา ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วครับ
กระท้อนไก่ลอยฟ้านะคะมีสาขากี่สาขาคะ
ครับ มีที่เดียวแล้วครับบางนาตราด
ที่เดียวที่เดียว
เขาถึงบอกไงว่า
ที่
ตรงข้าม
หนึ่ง
เดียว
ไบเทค
เดียวในโลก
ในโลก
ใช่ครับ
หนูเห็นไอ้นี่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นโหเป็นรายชื่อ
รายการรายการ
รายการทั่วโลกไม่ใช่ทั่วประเทศนะคะทั่ว
ครับ
ค่ะ
โลกมาถ่ายทำ
ประมาณสองร้อยกว่ารายการครับ
เขารู้จักเราได้ยังไงอะคะส่วนใหญ่
ก็ ดูจากทีวีบ้างแนะนำกันบ้างดูในเว็บบ้างอะไรอย่างนี้นะครับมาถ่ายทำกันมากมาย
รายการก็ต้องวิ่งหาอยู่แล้ว อะไรแปลกๆเจ๋งๆอย่างนี้เนาะ
เนาะเนาะเนาะ
ครับ
จุดเด่นก็คือไก่ลอยฟ้า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คือเราเราก็คือตั้งแต่ไหนแต่ไรเราก็รู้จักผักบุ้งลอยฟ้าอะไรแบบนี้แต่นี่
ใช่ไอติม
ไก่เป็นตัวเลยเหรอคะ
อืม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นชิ้นเป็นตัวย่างเสร็จแล้วโยนเลยเหรอคะ
โยนฮะใช้เครื่องยิงครับบนจักรยานล้อเดียวรับด้วยสองมือหนึ่งปากหนึ่งหมวกนะครับจากนั้นไม่สะใจก็จะให้ลูกค้ามาลองรับดูถ้ารับได้ก็ทานฟรี
ฮะ
โอ้
ทั้งโต๊ะยกโต๊ะไปให้ที่บ้านด้วยเลยครับ
โอ้โห
อ๋อหมายถึงว่าสั่งอะไรก็ตามท่านรับได้ทานฟรี
ครับ ทานฟรีเลยครับ
โอ้ยวันนี้พี่บิวเขาพูดพอดีเลยเขาอยากลองเขาบอกเขาอยากลองรับ
ครับ
แนนไม่ใช่เหรอแนนบอกว่าเดี๋ยวแนนจะลองเอาปา
ดู พี่ต่างหาก
ได้ครับลองดูได้เลยครับ
กรับอะ
โอ้โห หลายๆที่เห็นข้างหน้าเราที่เป็นสีน้ำเงินแดงเหลืองอะไรนี่คือ
จะบอกนะคะเขาปั่นบนนี้
ครับ ใช่ครับ
ปั่นบนนี้
เด็กจักรยานล้อเดียวจะขี่บนนี้นะครับแล้วก็ข้ามสะพาน
โอ้
โดดไปทางโน้นนะครับแล้วก็ขึ้น
โอ้
แล้วก็ข้ามหน้าสี่นิ้วผ่านไปรับจักรยานรับ
โอ้ โอ้
แค่แค่ยืนรับก็ยากอยู่แล้วปั่นบนจักรยานเราเดียวก็ยากอยู่แล้วปั่นบนนี้ก็คะเนี่ย
ไก่ขี่จักรยานรับไก่ ครับ
โอ
ใช่ครับ
หนู้ถามจริงๆวันนึงใช้ไก่กี่ตัวคะ
ก็ เจ็ดแปดสิบตัวครับ
เจ็ดแปดสิบตัว
เจ็ดแปดสิบตัว
ครับ
ต่อวันน่ะแล้วเวลารับผ้าทำไงคะ
แล้วผ้าก็จะตั้งด้านบนนะฮะ เพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าผ้าไม่ได้เอาไปล้างแล้วไปสับมาใหม่
อื
ตั้งไว้เลยครับให้เห็นชัดๆเลยนะครับ
ม
ใจมากๆอ่ะ
อืม
เมนูตอนนี้มีเป็นร้อยเมนูหรือยังคะผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่ร้อยกว่ารายการครับ
โอ้โห
โอ้
มาถึงนี่หน้ามืดตามัวแต่อย่างแรกที่สั่งต้องสั่งไก่ลอยฟ้าก่อนคิดอะไรไม่ออกสั่งอันนี้ก่อน
ครับ
อย่างที่บอกว่าไก่ลอยฟ้าเนี่ยเป็นจุดเด่นมีทั้งหมดกี่รูปแบบในการรับนะคะอ่ะบอกมาเลย
อืม ค่ะ
อ๋อมากมายครับก็รับด้วยมือ
รับด้วย
ด้วย
มือ
มือ
ปาก ด้วยหมวกนะครับก็ ผัดกันรับโยนแล้วก็ผัดกันรับด้วยมือด้วยจานนะครับแล้วก็ด้วยหมวกอีก
โอ้โห
มากมายครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ชมนะครับ
วันนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคะ
มากมาย ครบเครื่องครับ
ครบเครื่อง
วันนี้รายการเราได้เห็นครบเครื่องด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวไปดูดีกว่าอย่าให้เสียเวลาแต่ว่านิดนึงฝากทิ้งท้ายหน่อยการเดินทางเดี๋ยวบางคนอาจจะแบบไม่เคยมาอยู่ตรงไหนคะเนี่ยเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
หนูหลับมาบนแท็กซี่
อ่าสี่แยกบางนานะครับมาจากสี่แยกบางนาถ้ามาจากพระโขนงสี่แยกบางนาก็เลี้ยวซ้ายแปดร้อยเมตรครับตรงข้ามไบเทคครับ
อ่าฮะ
ไบเทค
โอเคไม่ยากนะคุณผู้ชมอาหาร
ครับ บางนาตราด
ค่ะ
ก็
แปดร้อยเมตรครับ
ราคาไม่แพงไก่ลอยฟ้าเนี่ยคนอาจจะคิดว่าราคาแบบสองสามร้อยบวกโชว์ด้วยจริงๆแล้วแค่
ร้อยห้าสิบบาทเองครับร้อยสี่
ร้อยห้า
ไก่ตัวละร้อยห้า
สิบร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่
บาทครับ
บาท
สิบได้ดู
ร้อยสี่สิบครับ
เท่านั้นเอง
โชว์เจ๋งๆอย่างนี้ด้วย
ครับครับ
อ่ะคุณผู้ชมมากัน
โอ้
โชว์
นะคะกระท้อนไก่ลอยฟ้าเดี๋ยวเราจะออเดิร์ฟให้คุณผู้ชมดูก่อนว่า
ค่ะ
ครับ
ไก่ลอยฟ้าที่น่า alert มากเพราะอะไรเพราะว่ามันเจ๋งอ่ะมหัศจรรย์รับได้ยังไงคุณผู้ชมรับไปถึงนี่เลยอย่าให้โชว์นี้ด้วยส้มจี๊ด
อ่า
ครับได้ครับ
ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
โอเคครับได้ครับ
สุดยอดจริงๆครับต้องขอปรบมือให้กับความเก่งกาจของน้องๆทีมงานกระท้อนไก่ลอยฟ้าไม่แค่รับไก่เท่านั้นนะครับแม้แต่ส้มจี๊ดอันนิดเดียวก็ยังรับได้ว้าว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 สมกับเสียงร่ำลือแบบนี้แปลกใหม่ใหญ่ดังขอแจมงานใช้แรงแบบนี้คุณแนนจัดไปครับอย่าให้เสียชื่อล่ะผมจะคอยเชียร์อยู่ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุล่าฮุล่าฮุล่าเฮเฮ
เปิดประสบการณ์แปลกคุณผู้ชมเมื่อกี้นายไปลองรับด้วยเห็นไหม
สุดยอด เห็นแล้วเก่งจะเกรง
สุดท้ายเราก็ทำได้
พี่ก็รับไม่เห็นนะพี่เกเห็นพี่ยกยกล้อ
ไม่จริงของพี่ของพี่แอฟคือที่นี่เขาทำน่ารักไงเขามีมุมหลากหลายให้คุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมถ่ายรูปที่ระลึกได้
โหบอกทำไม อ่ะ
ฉันพูดอยู่เอ๊ะ
โชว์เก่งมั่งก็ไม่ได
บอกว่าให้คนอ่ะเขาแบบว่าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกลับบ้านได้แล้วก็แบบถ้าใครรับได้เนี่ยที่เห็นอ่ะเขาจะมอบไอ้ไก่เลยนะเขาเรียกไก่อะไก่โอ๊ก
้ อืม อ่ะ ไก่บีบ ไก่บีบ <laughs> อกเลยเหรอ
อ๋อไก่บีบขอโทษค่ะ แล้วไก่บีบโอ๊กสมิธไงแฟนโอปออ่านี่นะคะคุณผู้ชมไก่ที่ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยออกมาก็เป็นอันนี้นี่เรียบร้อย
<laughs> อุ้ย
มันนี่ดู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 
อ่ะดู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 
นี่เนี่ยดูดิน่ากินมากคุณผู้ชม
อ่ะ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  โห
ดูสิ
มันฉีกออกมาง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าลองชิมเลยแล้วกัน
เอ้ยเอามั่งดิ
อืม เปล่ากินยังไม่โดนไก่
<laughs>
นี่
อ่ะเดี๋ยวฉันอันนี้ก่อนดีกว่า
เราจะไม่คุยต่อแล้วเหรอกินเลยเหรอ
ไม่คือเอออยากชิมอ่ะ
อยากลองอันนี้
อืมแซ่บเวอร์
ไก่เขาอร่อยอยู่แล้วแต่อยากลองอันนี้ อืม
ยำสามกระท้อนสุดยอด
กินจานอ่ะ กินจริงจังอ่ะเอาของประดงประดับมากัดหมดอ่ะ
อืม อืม
ผู้ชม
อืม
เดี๋ยวเราไปปิดรายการกันนะคะเดี๋ยวกลับมากินที่เหลือให้หมดเลยแต่ว่าปิดรายการก่อนเพราะว่าคุณธงชัยเขาจะบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับแฟนๆรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังด้วย
ค่ะ อ้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ
โปรโมชั่นเป็นอะไร
ไปดู
แน่นอนว่าต้องลดราคาให้แต่กี่เปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าเยอะด้วย เดี๋ยวปิดรายการค่ะตอนนี้หนูสองคนหนูหนูสองคน
ไปแล้ว ไปหมูสองคน
หนูสองคนขอกินก่อนนะคะ
โอ้
คุณผู้ชมคะดูโชว์เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
อิ่ม อิ่มแล้วด้วย
ไม่ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มอาหารยังเหลืออยู่พี่อิ่มแล้วใช่ป่ะงั้นไม่ต้องกินต่อนะกินต่อคุณผู้ชม
จริงเหรอ โอ้โห
กระท้อนไก่ลอยฟ้าค่ะวันนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษมาแจกตอนปิดรายการด้วยแจกอะไรคะ
ค่ะ
ครับแจกไก่บีบนะครับ
ใจไก่บีบ
สำหรับรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังนะครับกระท้อนไก่ลอยฟ้าจะแจก
อ่ะฮะ
ทุกโต๊ะนะครับไก่บีบสองตัว
ไก่บีบ และนอก
แล้ว
สอง
นั้นมี
ก็
ตัว
ยังมีส่วนลดค่าอาหารอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ต้องเต้นใหม่กันเนี่ยหนอ
ครับ
เอ้ยน้องมา
มาหนอมาเลยคือไม่เราเต้นไปแล้วรอบอย่างเงี้ยเต้นแล้วเนี่ยอ่ะโอเคคุณผู้ชมคะปิดรายการดีกว่าค่ะมาง่ายๆอยู่ตรงข้ามไบเทคบางนาห่างกัน
ค่ะ ไบเทคบางนาก็จะเจอไก่ตัวโตๆจอดอยู่
แปดร้อย
แปดร้อยเมตรครับจากสี่
แปดร้อยเมตร
ค่ะ
สี่แยกนะฮะจากสี่แยกบางนานะครับ
จากสี่แยกมาจากรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังบอ
ครับ
ลดไปอีก
กว่ามาจากรายการเราลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะคะ
ครับ
ก็มากันมากินไม่แค่ไก่ลอยฟ้ายำอะไรนะยำอะไรสาวๆนะ
ยำสาวกระท้อน
ยำสาวกระท้อน
ยำสาวกระท้อนที่เมื่อกี้กินก็อร่อย
กุ้งแช่น้ำปลานะครับ
กุ้งแช่น้ำปลาก็อร่อยแล้วก็อีกหลายอย่างคุณผู้ชมมาทานกันนะคะราคาอาหารนั้นไม่แพงเลย
ครับ
ค่ะ
เอาปิดรายการกันดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของรายการนะคะก็อย่าลืมเข้ามากดในหน้าแฟนเพจของเรานะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แปลกใหม่ใหญ่ดัง แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เข้ามากดในหน้า ibizchannel นะคะมีอะไรก็มาแนะนำมีที่กินเจ๋งๆอย่างนี้ก็มาเรามาหมด
พี่บิวฉันจะอิ่มมากเริ่มหน่อยเริ่มหน่อยนะคะอ่ะโอเคคุณผู้ชมคะเราลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีขออนุญาตไปทานต่อเหลือเต็มโต๊ะเลยเพราะว่าไก่เรามีหลายตัววันนี้ขอบคุณ
ค่ะ อืม
ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากค่ะ ขอบคุณนะคะขอบพระคุณค่ะวันนี้ก็ฟรีเย้
ขอบคุณค่ะ
พี่บิวหนูสิไก่ได้แล้ว ป้อน
ไม่ต้องป้อนมันอยู่กินเองเลย
เฮ้ยกินอะไรกินอย่างนึงอืม ไหนบ้าง
อืมออกกินต่อกิน
กินเลยพี่กินก่อนหนูกินแล้วน้องนึง
กิน
กินนี่
เออก็แกล้งอ่ะไม่ช่วยเลยนะ
ไม่แกล้งเลย